สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เป็นยังไงเรามาจากไหน
จากสารคามค่ะ
จากสารคามหมู่บ้าน
ค่ะ หมู่บ้านหนองแกค่ะ
หนองแก
ค่ะ
นะ แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิจาก
ค่ะ ค่ะ
ลุ่มน้ำเค็ม
ค่ะ ค่ะ
ลองอธิบายนะคะ ลุ่มน้ำเค็มเนี่ยคืออย่างนี้ค่ะ เวลาที่หน้าแล้งเนี่ย นะ ดินจะเป็นเกลือ
เป็นเกลือค่ะ
ดินจะเป็นเกลือหมดเลย แล้วก็ทำเกลือขายด้วยใช่ไหม
ค่ะทำเกลือ
ทำเกลือขายด้วยนะคะทำเกลือขายด้วย แต่พอหน้า ฝนเนี่ยมีน้ำ ทำนาได้
จ้า
ทำนาได้นะแต่ข้าวจึงออกมา อร่อยกว่าที่อื่นค่ะ เป็น signature นะคะ อยากให้ชวนชิมกันเป็น signature นอกจากจะขายที่ตลาดน้ำขวัญเลียม ใครอยากจองมาทาง Facebook ของหน่อยได้ด้วยนะคะ จองมาได้เลย ถุงหนึ่งนะคะ เราช่วยเหลือเกษตรกรกันนะคะ ให้เขาได้พอคุ้มทุนเนี่ย เราก็ขายถุงหนึ่ง200 บาทนะคะ5 กิโล200 บาท อ้าว ใครจะเล่าความยากลำบากสั้นๆให้ทีว่า มันลำบากยังไงเนี่ยทำนาก็ลำบากขายข้าวเนี่ยได้โลนึงข้าวเปลือกได้โลละ 7-8 บาท มันคุ้มไหมมันแย่ไหมใครจะเล่าอ้าวใครจะเล่า หนูเล่าค่ะ
จ้าทำนาก็ลงทุนก็เยอะนะคะ
ลงทุนก็เยอะ
จ้าไถหว่านสองรอบ จ้าแล้วก็ ปุ๋ยก็แพง ข้าวพอข้าวก็ไม่มีราคา ข้าวไร่หนึ่งก็ตีได้ขายได้4-5 พันบาทเองค่ะครับที่เป็นข้าวเปลือก
ไร่หนึ่ง 4-5 พันบาททั้งที่ทุนอยู่เท่าไหร่
จ้า
5-6 พันบาท
5-6 พันบาทจ้า
เป็นข้าวเปลือกนะ
เป็นข้าวเปลือกจ้า
ค่าไถไร่หนึ่งก็200 บาท
ค่าไถไร่
จ้า
ค่ะค่ะไร่ละ 200 บาทค่ะจ้ะ
200 บาทอีก แล้วไปถึงโรงสีไปต่อรองราคาได้ไหมว่าฉันมี
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทุนเนี่ยกิโลหนึ่ง20 บาท
เดี๋ยวเขาก็บอก หักสิ่งเจือปนหักความชื้นหักอะไรอีกเยอะแยะค่ะเหลือแล้วก็ไม่กี่บาทไม่ถึงทุน
นะ
<laughs> จ้ะค่ะ
ถ้า
ได้แค่5 บาท 7 บาท
ค่ะ
จ้า
ได้แค่ 5 บาท
จ้ะ
7 บาทน่าสงสารทำไปอะไร
จ้า
ทำไป
ที่เพิ่ม
ก็ต้นทุนหนี้
หนี้สินค่ะ
หนี้สินที่เพิ่ม
สินค่ะ
ค่ะ
หนี้สินที่เพิ่ม
ค่ะค่ะ
หนี้สินเพิ่ม
เพิ่มค่ะ
แต่ก่อนได้
เพิ่มทุกปีค่ะ
แต่ก่อนทำนาขายข้าวซื้อรถซื้อทองได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ทำนา
ได้ค่ะ
ขาดทุนอย่างเดียว
ขาดทุนอย่างเดียวค่ะ
ขาดทุนอย่างเดียวแล้วก็ไม่
ค่ะ เป็นหนี้เพิ่มด้วย
ได้ขายข้าวด้วย
ค่ะ
ขายทองขาย ทั้งบ้านใช่ไหม
ขายนาก็ไม่มี
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวเหลืออย่างเดียวจะขายนาแล้วใช่ไหม
ที่ทำกิน จะขายนาถ้าขายนาก็มีที่ทำกินค่ะคุณ
เหลือ ขายนาก็ไม่มีที่ทำกิน
จ้า
จ้ะ
นี่แหละค่ะคือความยากลำบากของเกษตรกรไทยเราได้ทำโครงการนะคะที่จะนำเกษตรกรแต่ละพื้นที่หน่อยตัวคนเดียวอาจจะไม่สามารถที่จะ พาทุกพื้นที่มาขายได้แต่พื้นที่ไหนลำบากจริงๆบอกกันมาจะพยายามนำมาขายนะคะนำชาวบ้านมาขายวันนี้เอามาเท่าไหร่
เอามา800ถุงค่ะ
ถุงละ5กิโล800ถุงนะคะถุงละ5กิโลมาเอามา800ถุงให้เขาได้ราคาพอเป็นธรรมพอได้ มี เงินซื้อข้าวซื้อปลากินอาหารกินและพอได้ใช้หนี้บ้างใช่ไหม
นี่บ้างค่ะใช่ค่ะ
นี่บ้างค่ะ
คือคนอีสานนี่จะซื่อสัตย์คนอีสานนี่จะ เป็นคนที่มีหนี้ต้องใช้ใช่ไหมแม่นบอ
ค่ะใช่ค่ะแมนจ้ะแมน
แมนค่ะ
แม่นบอ
แมนจ้ะ
ก็นี่แหละค่ะเราก็
นี่ต้องหาใส่ราคานี่เพราะว่ามันหนี้ธกสมันต้องใส่ทุกปีไหมคะ
มันต้องใช้ทุกปี
จ้า
ค่ะต้องใส่ทุกปีคันบ่
ค่ะ
แล้วยังหนีนอกระบบอีก
มีต้นก็คือว่า ถ้าบ่มีต้นก็คือว่าเอาแตะดอกไปใส่เพิ่นค่ะ จ้ะ
อ้าวใคร ต้องเรียนนะคะอยากจะเชิญชวนค่ะว่าให้มาช่วยอุดหนุนในโครงการนี้เข้ามาทาง Facebook หน่อยก็ได้นะคะเข้ามาช่วยอุดหนุนข้าวของเกษตรกรที่วันนี้เนี่ยแทบจะล้มละลายแทบจะยืนไม่ได้เพราะหลายปีที่ผ่านมาราคาข้าวก็ตกไม่พอยังเจอภัยแล้งเจอน้ำท่วมแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
แม่นบ่ค่ะปีที่แล้วก็แล้งปีก่อนนู่นก็ท่วม
แม่นค่ะ ค่ะแม่นค่ะจ้ะ
ค่ะปีนี้พอจะได้ข้าว
ก็ไม่มีราคาค่ะ
ไม่มีราคา ปีกายอะไรนะอะไรนะ
ปีกายใช้นี่ยังไม่หมดเลยค่ะ
ปีกายยังใช้หนี้ไม่หมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ปีนี้นี่ก็เพิ่มอีก
ปีนี้นี่ก็เพิ่มอีกนะคะนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทำไมชีวิตชาวนาจึงไม่มีทางเลือกแบบนี้ ไม่ต้องไปขาซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต ผ่านพ่อค้าคนกลางผ่านโรงสีผ่านนายทุนใหญ่เราซื้อตรงกับชาวนาค่ะนะคะกำลังทำโครงการนี้อยู่แล้วก็จะมีอีกหลายๆจังหวัดจะตามมาขายนะคะ ก็ ขายได้ราคานี้พอได้ทุนได้กำไรแม่นบอ
แมนค่ะ
แม่นบอพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจนะคะอ้าวเราใครจะพูดระบายถึงความอัดอั้นตันใจ ให้ฟังแล้วเดี๋ยวอีกคนหนึ่งพูดเชิญชวน ในการซื้อข้าวนี้อ้าวใครจะพูดถึงความทุกข์ ใครจะพูดถึงความ
ถ้าขายเป็นข้าวเปลือกนะคะ
เดี๋ยวสิพูดถึงความทุกข์ก่อนทุกข์ของ
เอาความทุกข์ค่ะ ความทุกข์ของชาวนาค่ะ
พูดเลย
การทำนาปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ลงทุนตั้งหลายเดือนนะคะกว่าจะได้กำไรกิโลละไม่กี่บาทตั้ง3-4 เดือนก็ยังไม่เห็นถ้าทำนาตั้ง5-6 เดือนถึงจะได้กำไร
ไม่ถึงจะได้ข้าวไม่ใช่ได้กำไร
ถึงจะได้ข้าวค่ะถึงจะได้ข้าวแต่ได้มากำไรเพียงเล็กน้อยเกือบจะไม่ได้
แล้วทุกวันนี้กำไรไหมนี่
ไม่ทุนเลยค่ะ
ไม่มีได้ทุนที่เขาซื้อขายที่บ้านนี่ขายข้าวเปลือกนี้ได้ทุนไหม
ไม่มีเลยค่ะ ขายข้าวเปลือกนี่จะได้ถุงละ
ไม่ได้เลยค่ะ
ได้ ไม่ได้ทุนเลย
ค่ะค่ะ
ไม่
จะได้200
ค่ะไร่หนึ่งได้ไม่ถึงประมาณ5,000นี่แหละค่ะ ค่ะลงทุนไปแล้วก็ในยะค่าไถค่ารถเกี่ยวค่าอะไรหลายอย่าง
ข้าวโลนึงยังไม่
ในเนี่ยจะ
แพงเท่าลูกชิ้นไม้หนึ่งเลยค่ะ
ข้าวโลหนึ่งไม่แพงเท่าลูกชิ้นไม้หนึ่ง
ค่ะ
โอ้โห
ลูกชิ้นไม้ละ10
นะ
บาทค่ะ
ค่ะค่ะ
ข้าว10 บาท
ข้าวกิโล7 บาทค่ะ
ข้าวกิโล7 บาท
ค่ะ
อ๋ออันนี้สะท้อนความทุกข์นะคะข้าวโลละ7 บาทนะคะ ไม่ซื้อขายข้าวไปตั้ง1 โลเนี่ย
จ้ะ
ซื้อลูกชิ้นไม้เดียวยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยค่ะ
ลูกชิ้นไม้ละ10 บาท
ขนาด
ค่ะ
นี่คือความทุกข์จริงๆนะคะนี่คือความการปลูกก็ยาวนานแล้วก็ปลูกได้คือปีละครั้งเท่านั้นเอง
การปลูกตั้งยาวนาน ยาวนานกว่าจะได้5 บาท 10 บาท ใช่ค่ะปีละครั้งแถว
ค่ะ ปีละครั้ง
แถวบ้านหนูน้ำใต้ดินก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเค็มใช่ไหมคะ
เป็นน้ำเค็ม
จ้าต้องรอน้ำบนฟ้าอย่างเดียว
ต้องถามว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นหนี้หมดว่างั้นเถอะทั้งหมู่บ้าน
ทุก ทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ทุกบ้าน
ทุกบ้าน
ทุกบ้านเป็นหนี้หมด
ค่ะค่ะ
แล้วเงินที่เขาบอกว่ารัฐบาลจะช่วยนู่นช่วยนี่ได้กับเขาบ้างไหม
ได้แต่ค่าพอค่ารถเกี่ยวค่าไถนา
ก็ได้บ้างแต่ ยัง ไหนจะค่ารถเกี่ยวค่าไถนาค่าอะไรแต่
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้ม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราได้ทำโครงการแบบนี้เพื่อให้ชาวนาขายข้าวในราคาที่พอเป็นธรรมให้เขาได้ทุนได้บ้างนะคะฟังเมื่อกี้นี้ที่พี่อะไรนะคะพี่ชื่อ
ค่ะ เกี่ยวค่ะ
พี่เขียวพูดบอกว่าขายข้าวไป1 กิโลยังไม่พอซื้อลูกชิ้น1ไม้เลยมันสะเทือนใจนะคะกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
ค่ะ
นะทำกี่เดือน4 เดือน
4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือน
ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ค่ะ
นะแล้วก็ กว่าจะได้5 บาท 10 บาทกว่าจะได้5 บาท 10 บาทของ1 กิโลเนี่ย
จ้าจ้า
นี่คือความทุกข์ของชาวนานะคะอยากให้มาอุดหนุนค่ะมาอุดหนุนกับ
จ้า
เพจสุดารัตน์ก็ได้หรือขณะนี้เสาร์อาทิตย์นี้ขายที่ตลาดน้ำขวัญเหลี่ยมข้าวคุณภาพอร่อยมาก ถือรับรองเลยค่ะเรื่องความอร่อยใหม่สดนะคะสีสดเพิ่งสีมา
ใช่ค่ะบ้านเราจะเก็บเป็นข้าวเปลือกค่ะมียุ้งฉาง
ค่ะ ค่ะแล้วก็สีสดนะคะแล้วก็เป็นข้าวที่อร่อยมากจริงๆโอ้ยเชิญอุดหนุนเลยค่ะเชิญอุดหนุนเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
จ้า
ลองชิมนะคะจะอร่อยมากช่วยชาวนานะคะช่วยกันค่ะช่วยกันต้องขอบคุณมากขอบคุณมากถุงก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากตลาดน้ำขวัญเลียมนะคะ <laughs> ค่ะนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะลองเอาไปชิมนะคะนี่เกษตรกร เขาขายที่บ้านเขาเนี่ยค่ะได้โลนป้าเขาเปลือกโลละแค่ 7-8 บาทเขาบอกว่าซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งยังไม่ได้เลยทำนามา 4-5 ปีเราก็เลยพาเข้ามาขายขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุนนะคะ